สวัสดีค่ะ คุณยายตุ้มนะ เช้านี้จะแกงเห็ดขมนะ คุณยายฟิตไว้ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ มีใส่ไอ้ <laughs> ฟักทองแล้วก็ ไอ้ หน่อไม้ไร่นะคะ แล้วก็ชะอมแล้วก็ผักหวานนะคะ แมงกินูนรู้จักแมงกินูนไหมคะ นี่ติ้วแมงลัก นี่ค่ะ เครื่องนะ อันนี้ก็จะมีรสดีผงชูรสแล้วก็ปลาร้า น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วคุณยายจะใส่เห็ดก่อนเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะ <coughs> คุณยายจะใส่เห็ดเลยนะคะ ใส่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย จริงๆยายมีเยอะนะเห็ด แต่พอดีมันผักมัน นั่น ใส่เห็ด ตามด้วย นี่เลย เดี๋ยวค่อยปรุงรสนะคะ ต้มก่อนนะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเริ่ม ไอ้หน่อไม้นี่หน่อไม้ไร่นะ หน่อไม้ไร่ที่ขอนแก่นน่ะดองเข้ามาให้ยาย คือใส่ถุงแต่ว่าเวลานั้นน่ะเขาเผาแล้วใช่ไหมฮะต้มสุกแล้วเผาแล้วก็เวลานั้นเขาก็เอามาล้างแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้เลยนะคะ จิ้มน้ำพริกได้เลย <coughs> ยายก็จะอันนี้ก็จะมี รสดีผงชูรสแล้วก็คนอร์อันนี้ก็ปลาร้านะคะ ยายกะแล้วนะ ได้ใส่แล้วนะคะ นี่ปลาร้านะ